หมูนี่นี่ โอ้พี่น้องเมืองครับ โอ้โถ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 แมนเบิดนะครับนะจูพี่อีกครับกำลังออกมาพี่น้องครับ โถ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 แมนเบิดเลยพี่น้องนะ โอ้ขนาดครับพี่น้องครับ หมูบักง่ายเลยครับพี่น้องครับ นับซอยแล้วพี่น้องนับบ่ไหวแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ เที่ยวป่าน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ นี่คือเห็ดน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่งามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะหมูบักง่ายเลยครับพี่น้องครับ นับซอยแล้วพี่น้องนับบ่ไหวแล้วครับตอนนี้ เบิ่งใส่กันครับพี่น้องครับ แม่นปัดเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องไงแม่นเบิดนะครับนะ จูพี่อีกครับกำลังออกมาพี่น้องครับ โทษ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 แม่นปัดเลยพี่น้องนะ โอ้คักขนาดครับพี่น้องครับ มามาพี่น้องมาเก็บน้ำกันครับ นี่คือเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดที่แกงแซ่บที่สุดเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ สำหรับเห็ดป่าเนาะพี่น้องเนาะ เก็บกันนะครับเด้อพี่น้องครับเก็บน้ำกันครับ โอ้ เห็ดน้ำผึ้งป่าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกำลังงามๆเลยครับ โอ้สะอ่อนใส่กันนะพี่น้องนะสะอ่อนครับ ตัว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  เก็บมันมีแล้วนะครับเนาะ นี่อีก นี่พี่ครับพี่น้องครับ นี่อีกครับนี่อีก โอ้ นี่ครับ นี่ นี่อีกครับพี่น้องครับ โมเมนต์ธรรมดาครับพี่น้องหมูนี่เนาะ สำหรับหมูนี่นี่ โอ้พี่น้องเมืองครับ โอ้โถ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 ครับพี่น้องครับ กำลังออกงามๆเลยครับพี่น้อง เมืองใส่กันนะครับเด้อโอ้ เก็บครับเก็บนะ ครับพี่น้อง มันที่สุดที่เคยหาเห็ดมาพี่น้องมัน นี่คือเป็นการที่ มันที่สุดแล้วครับ มันจักสิวางเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ สะอ่อนต้อยกันครับพี่น้องครับ พี่ได้ครับนะพี่พี่น้องครับ พี่ครับ ในนี่ครับ นี่ก็แม่นเนาะ โอ้นับบ่ไหวได้พี่น้องนะนับบ่ไหวครับ หมูเดียวครับ นี่กล่องนึงนะพี่น้องเนาะ พุ่นนี่ครับโอ้ ข้างๆกัน จูพี่ครับพี่น้องครับข้างๆกันเนาะครับเนาะ โอ้ งามขนาดครับ โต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  เกิดมาบ่เคยได้หลายปานนี้เลยครับพี่น้อง พี่ครับแม่นครับพี่น้องครับ พี่กับแม่นนะครับนะ พี่ โอ้ บ่ไทยคลิป พี่ครับโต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 พี่น้องครับ เนาะ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมเสียวใส่กระตากันนะครับนะ ใส่กระตากันพี่น้องครับ ต้องเอาใส่กระตาแล้วนะครับเนาะ เมื่อนี้มีกระตามาได้พี่น้องนะ บ่ได้เด็ดขาดนะครับเนาะ ถุงยางเขาเฮ็ดให้เห็ด เสียหายครับพี่น้อง แกงบ่แซ่บเลยครับ แม่บ้านเลยจัดหากระตาให้ซะเลยเนาะพี่น้องเนาะ เราว่า เก็บเห็ดเก่งเนาะท่านครับพี่น้อง ต้องมีกระตาเป็นของตัวเองนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้ามีกระตามันก็สิงามมันก็สิเป็นแต่กินนะครับเนาะ โทษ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  แบบนี้นี่ บ่มืออาชีพกันน้องๆมืออาชีพ บ่เซียนกันน้องๆเซียนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กองเอเล่แล้วครับพี่น้อง มากินน้ำกันนะครับนะแกงเห็ดเผึ่งมาเนี่ย หมดเท่านั้นเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ พ่ออีกแล้วครับ โอ้กำลังออกนะพี่น้องนะ เห็ดเผิ่งป่าครับพี่น้องครับ เห็นน้ำกันเนาะครับเนาะ โอ้ เป็นตับเป็นตับเป็นแถบเป็นแถบเลยครับพี่น้อง ครับ กำลังออกมาแล้วครับเนาะ
ครับสำหรับคลิปเที่ยวป่าหาเก็บเห็ด ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ